สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องของกระบวนการวางแผนทางการเงินหรือว่า financial planning process นะครับ ซึ่ง process เนี่ยถ้ามองมันก็จะมีอยู่ 2 มิตินะครับ มิติแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนวงล้อที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ มิตินี้ก็จะเป็นการบอกขั้นตอนว่ากว่าจะได้แผนการเงินออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผนที่เป็นรูปเล่ม หรือว่าแผนที่เรารู้อยู่ในใจเนี่ยว่าต้องทำอะไรนะครับ มันจะต้องผ่านขั้นตอนหลักๆ 6 ขั้นตอนนี้นะครับ เริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกไปเนี่ยมันก็คือการดูนะครับว่าปัจจุบันนะครับ เรามีฐานะทางการเงินยังไง มีข้อมูลทางการเงินยังไงนะครับ มันหมายถึงว่าเราก็ต้องทำการเก็บข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะต้องเอามาทำเป็นงบดุลส่วนบุคคลนะครับ เป็นงบ แสดงออกมาว่าเรามีสินทรัพย์เท่าไหร่ มีหนี้สินเท่าไหร่นะครับ มีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนแรกเลยนะครับ แล้วก็สำคัญมาก เพราะว่า มันทำหน้าที่เป็น Input นะครับ เป็นข้อมูลป้อนเข้าสู่แผนการเงินนะครับ มองปัจจุบันเสร็จ ก็มาดูต่อนะครับว่าแล้วเราอยากจะไปยืนอยู่ตรงไหนนะครับ มันคือการมองอนาคตต่อไป นั่นก็คือการดู financial goals ของเรานะครับ เรามีเป้าหมายอะไร เป้าหมายทางการเงิน ก็ระบุให้ชัดเจนนะครับ เวลาการกำหนดเป้าหมายเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือต้องมีความชัดเจนนะครับ มันเป็นตัวเลขที่วัดได้นะครับ มีเรื่องของการ ระบุช่วงเวลา ว่า ต้องการบรรลุเป้าหมายเมื่อไหร่นะครับ คร่าวๆก็ตัวอย่างเช่น ฉันอยากจะมีเงินทุนเพื่อการเกษียณอายุนะครับ สัก 20 ล้านบาท ภายในเวลา 25 ปีนับจากวันนี้นะครับ หรือเป็นปี 2560 เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการกำหนดเป้าหมายแบบง่ายๆนะครับ พอได้เป้าหมายเสร็จเนี่ยเราก็จะได้โจทย์ครบทั้งภาพนะครับ เราก็ทำการ เริ่มมาวางแผนกันจริงๆนะครับ ก็จะต้องดูว่า เอ๊ะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในขั้นที่ 3 ต้องทำอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น แน่นอนว่าอาจจะต้องมีการลงทุนแน่นอนนะครับ ต้องมีการลงทุน ต้องดูว่าต้องมีการทำประกันชีวิตหรือเปล่านะครับ อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ พอมีตรงนี้เสร็จเนี่ย มันก็จะเข้าสู่กระบวนการที่ 4 นะครับว่า แล้ว ถ้าลงทุนเนี่ย สมมุตินะครับ ถ้าลงทุน จะเลือกลงทุน อย่างไรนะครับ หมายความว่าจะลงทุนในอะไรจำเป็นไหมที่ต้องเสี่ยงถึงขนาดว่าต้องไปลงทุนในหุ้นนะครับหรือว่าจะใช้เงินฝากธนาคารธรรมดา หรือว่าจะไปซื้อพันธบัตรนะครับตรงนี้ก็เป็นการเลือกระหว่าง alternative ที่มีเยอะนะครับ หรือเช่นการทำประกันชีวิตเนี่ย เราจะทำประกันชีวิตแบบไหนนะครับแบบเน้นคุ้มครองแบบสะสมทรัพย์นะครับแบบตลอดชีพก็มีทางเลือกที่ต้องเลือกออกมานะครับ ขั้นที่4เนี่ยก็จะเป็นการเลือก จากทางเลือกที่มีอยู่เยอะนะครับว่าตัวไหนคือความคุ้มค่าที่สุดนะครับจะเหมาะสมกับแผนที่สุด ขั้นต่อไปเนี่ยก็คือขั้นที่5นะครับ เราก็จะเริ่มดำเนินการทำแผนแล้วนะครับก็จะมีการ take action นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าลงทุนเนี่ยก็ต้องเริ่มไปลงทุนจริงๆแล้วนะครับอาจจะเป็นการเข้าไปลงทุนด้วยตัวเองลงทุนผ่านกองทุนรวมเราก็มีหลายวิธีนะครับซึ่ง เราจะได้โจทย์เนี่ยมาจากขั้นตอนที่4แล้วว่าเราเลือกทางไหนนะครับ ขั้นที่5คือการดำเนินการนะครับสุดท้ายมันก็จะไปจบที่ขั้นที่6นะครับว่า เวลาเราทำแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำแล้วก็ทิ้งมันไปนะครับมันก็ต้องมีการติดตามนะครับต้องมีการมอนิเตอร์ ติดตาม ต้องมีการอะไรครับปรับแก้ถ้ามันมี ข้อผิดพลาดหรือว่ามันมีเหตุการณ์ใหม่ๆเข้ามานะครับทำให้แผนเดิมที่วางไว้เนี่ย อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วยกตัวอย่างเช่น นะครับตอนแรกเราอาจจะประเมินว่าเราลงทุนเนี่ย ควรจะได้ผลตอบแทนสัก 4-5% ต่อปีนะครับอย่างเช่นเรามองว่าควรจะได้ 4-5% ต่อปีนะครับนี่คือสิ่งที่เราคาดไว้ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ผลตอบแทนมันแย่กว่านั้นนะครับมันทำออกมาได้แค่ 1-2% เท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องปรับแก้ก็คือก็ต้องไปดูแผนใหม่ครับว่าถ้าเรายังดันทุรังทำตามแผนเดิมนะครับภายใต้ผลตอบแทนตัวใหม่เนี่ย โอกาสที่จะบรรลุเป้านะครับ มันก็จะมีน้อยลง ดังนั้น พอขั้นตอนที่6มันก็จะย้อนกลับไปที่วงจรเดิมนะครับคือมีการต้องกลับไปเซตใหม่ว่า เหตุการณ์เปลี่ยนไปนะ แผนต่างๆมันต้องมีการปรับแก้ไปนะครับ กระบวนการปรับเนี่ยก็อาจจะปรับใหม่ทุกไตรมาสทุกครึ่งปีทุกปีอันนี้แล้วแต่ความถี่ที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งก็ควรจะมีการ เอาข้อมูลต่างๆมาปรับปรุงสักปีละครั้งนะครับ นี่คือขั้นตอนคร่าวๆ ในเชิง concept นะครับแต่ผมอยากจะให้ดูขั้นตอนในเชิงกระบวนการ take action จริงๆว่า ขั้นตอนที่จะนำเราไปสู่ จุดมุ่งหมายความสำเร็จทางการเงินเนี่ย มันประกอบด้วยขั้นตอนหลักๆอยู่4ขั้นนะครับ